นะครับพนมมือระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับ คำบูชาพระรัตนตรัยและกราบพระรับศีลพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบเลยครับ อิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยามปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาน
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ เดี๋ยวกล่าวคำถวายเทียนจำนำพรรษานะครับตั้งนะโมพร้อมกันเลยครับตั้งนะโมเสียงดังๆเลยนะครับ นะโมสายุคัง
กลับมานี้แหละ เดี๋ยวกูไปดูพวกนี้ก่อน ไม่ต้องไป
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ 5ทั้งหมดเดี๋ยวจะ1 2 3 4 5มาเลย
มาจ่ายให้น่ะ
จับมือ3-1จะไปก่อนเร็วๆ ครูถามว่านักเรียนหญิงใครไม่มาหนึ่งคนวันนี้